ปลูก radish เพื่อน ปล่อยให้เขาโตอันนี้ก็เก็บเมล็ด เมื่อวานเก็บไม่ได้ไล่ตั้งถุงใหญ่เลยเพื่อน นี่ก็เก็บอีก เยอะไหมเพื่อน เห็นไหม เยอะไหม ปล่อยให้เขาแก่ไง แล้วก็เก็บ เพราะว่า ไม่ต้องซื้อเมล็ดเลยเพื่อน เห็นไหม ดอกสวยไหมดอกทานตะวันปลูกแซม ส่วนมุมนี้ก็มีเห็นไหมต้น turnip เพื่อนลูกหัวใหญ่แล้วเพื่อนดูสิเห็นไหม ไม่ชอบกินกลิ่นเขาเหมือนกับหัวไชเท้าเพื่อน อันนี้ออกเมล็ด เสียดาย นี่ออกหัวละเดี๋ยวถอนไปกิน อยู่ที่บ้านสี่หัวน้อยกินไม่เยอะหรอก อันนี้ต้น rhubarb ใช่ไหมเนี่ย ต้นไม่ใช่ rhubarb ต้นบีรูทหัวไม่ใหญ่ แล้วก็น้อยหว่านดอกไม้ ดอกลูปินขึ้นเพื่อนดูสิ อันนี้ดอก cornflower แล้วก็ดอกดาวกระจายเขาขึ้นเองเพื่อน ส่วนตรงข้างหลังของราสเบอร์รี่น้อยก็จะปลูกต้นกระเทียมหอมเพื่อน ซื้อมาสองซอง ซองหนึ่งก็ประมาณ100กว่าต้นเพื่อน บางต้นก็โดนกินไปแล้วนะเพื่อน เมื่อวานน้อยให้ปุ๋ยน้ำบำรุงเขา ดูสิเห็นไหมบางต้นก็โดนกิน